มาดูเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ เกิดเหตุรัว เอ็ม สิบหก ยิงเซียนพนันไก่นะคะ เสียชีวิตขณะกำลังขับรถออกจากบ่อนไก่ เหตุรายนี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีของวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พันตำรวจโทยุทธนาแสงทองศรี สารวัตรเวรสถานีตำรวจภูธรโพธาราม รับแจ้งเหตุมีคนถูกยิงเสียชีวิตที่บริเวณริมถนนเพชรเกษม ขาเข้าราชบุรีใกล้กับจุดกลับรถหมู่ หก ตำบลดอนทราย อำเภอโพธาราม จึงรายงานให้พลตำรวจตรีเพชรราชแสงชัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรี พันตำรวจเอกปรัชชัย ใจชาญสุกิจ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรี พันตำรวจเอกภาสกรเกตอำนวยกุล ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโพธาราม รับทราบก่อนเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วย แพทย์เวรโรงพยาบาลโพธาราม และเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างราชบุรี ที่เกิดเหตุพบรถปิกอัพยี่ห้อมิตซูบิชิไตรตันตอนครึ่งสีฟ้าหมายเลขทะเบียนบใบไม้สบฤษีขีดสองศูนย์สี่สองนครปฐมจอดเปิดไฟหน้าสวนเลนอยู่ ตรวจสอบภายในรถพบว่ากระจกด้านหน้ามีร่องรอยถูกอาวุธปืนจนพรุนไปหมด ที่บริเวณเบาะรถพบหัวกระสุน เอ็ม สิบหก จำนวนหนึ่ง เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐาน ห่างออกไปประมาณ ห้าสิบ เมตร ในพงหญ้าพบศพผู้เสียชีวิต เป็นชายทราบชื่อ คือนายมานิต ชาวนาห้วยตะโกอายุ สี่สิบสี่ ปี อยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบเก้าทับสาม หมู่ สอง ตำบลหนองปากโลง อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม สภาพศพถูกยิงด้วยอาวุธปืน บริเวณหน้าอก และใบหน้าหลายนัด นอกจากนี้ยังพบนางสำเนาชาวนาห้วยตะโกอายุ สี่สิบสี่ ปี ภรรยาผู้ตายร้องไห้ด้วยความตกใจอยู่ข้างๆ จากการสอบถามนางสำเนาภรรยาผู้ตายให้การด้วยอาการตื่นตระหนกว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายได้ชักชวนตนให้มาดูตีไก่ที่บ่อนไก่ ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากที่เกิดเหตุ เนื่องจากผู้ตายนั้นเป็นเซียนพนันไก่และชอบมาเล่นพนันในบ่อนไก่เป็นประจำ กระทั่งบ่อนไก่เลิก ได้ขับรถออกมาโดยขับรถย้อนสอนจากไปกลับรถที่บริเวณจุดกลับรถ ขณะนั้นได้มีรถปิกอัพวิ่งสวนมาด้านหลังกระบะมีชายประมาณสามคนนั่งมา จากนั้นเห็นชายทั้งหมดใช้อาวุธปืนยิงใส่บริเวณหน้ากระจกรถด้านคนขับเสียงดัง ซึ่งเสียงปืนนั้นดังคล้ายเสียงประทัดจำนวนมาก ตนกับผู้ตายพร้อมหมอบหลบในรถ และเมื่อลุกขึ้นมาก็เห็นว่ารถคันดังกล่าวขับออกไปแล้ว ตนกับผู้ตายจึงได้เปิดประตูวิ่งหนีออกมา แต่สามีของตนนั้นถูกยิงหลายนัดและทนพิษบาดแผลไม่ไหว สิ้นใจตายก่อน ส่วนสาเหตุนั้นนางสำเนาบอกว่าก่อนหน้านี้ผู้ตายเคยบอกว่ามีคนโทรมาขู่ให้ระวังตัว แต่ก็ไม่ยอมบอกว่าเรื่องอะไร จนกระทั่งมาถูกยิงดังกล่าว เชื่อว่าคนร้ายนั้นน่าจะตามมาจากตั้งแต่ออกจากบ้านที่นครปฐมและคอยดูลาดเลาจนรอจากออกจากบ่อนไก่จึงได้มารุมยิงดังกล่าว เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการตรวจสอบประวัติของผู้ตายตามภูมิลำเนาก่อนนั้น เนื่องจากผู้ตายนั้นเป็นคนจังหวัดนครปฐมจึงต้องให้ทางสถานีตำรวจภูธรหนองปากโลงสืบสวนว่าผู้ตายนั้นมีปัญหาความขัดแย้งกับใครและเรื่องอะไร เพื่อจะได้ติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป